สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็อยู่ที่บ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมยโสธรนะครับ เช้าวันนี้เราก็จะมาทำแปลงปลูกผักกันครับ แปลงนี้เป็นแปลงแรกในชีวิตเลยนะครับเนี่ย ผมก็จะทำแปลงอยู่ระหว่าง เสาของแก้วมังกรที่ปลูกไว้นะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ผมเริ่มไปได้นิดนึงละ เมื่อวานถากหญ้าไว้แล้วนะครับ วันนี้เราก็จะพรวนดินก่อน นะครับ ก็คงนานอยู่ครับกว่าจะเสร็จ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับผม อันแรกเลยก็น่าจะเป็นผักบุ้งนะครับ ลองดูก่อน ถ้าเกิดรอดก็ค่อยเปลี่ยนเป็นผักอย่างอื่นนะครับ เพราะก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ปลูกออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับผลลัพธ์ ครับแปลงแรก เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม พรวนดิน เอาหญ้าขึ้นมาไว้ก่อนนะครับเนี่ยจะเป็นแปลงเล็กๆกว้างประมาณ1.20 เมตรนะครับยาว3 เมตร เนี่ยแค่นี้นะครับ เดี๋ยวตากดินไว้ก่อนเห็นเขาบอกตากดินไว้ให้หญ้ามัน ตายก่อน แล้วก็ค่อยใส่ปุ๋ยคอกนะครับ แล้วก็ค่อยพรวนอีกรอบนึง ส่วนที่เหลือ อีก1 2 3อีก3ช่วง เดี๋ยวจะดำเนินการต่อไปนะครับ แปลงที่2ของเราเสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับ เสร็จแล้ว2แปลง อันนู้นแปลงแรก เหลืออีก2แปลงครับผม ครับผมแปลงผัก ของคนทำสวนมือใหม่นะครับ แปลงแรกในชีวิตเสร็จเรียบร้อยแล้วครับทั้งหมด4แปลง ใช้เวลาไป น่าจะประมาณสัก3ชั่วโมงได้ไหมครับเนี่ย อันนี้แปลงที่1นะครับ สองข้างทางของเราก็จะเป็น แก้วมังกรนะครับ อันนี้แปลงที่2แปลงที่3นะครับ แปลงที่4อันนี้คือเราจะตากดินไว้ก่อนนะครับน่าจะสัก 2-3 วันเลยครับ แล้วก็จะใส่ปุ๋ยคอก แล้วก็ใส่พวก หญ้าเศษหญ้าเหลือๆที่เราเผาไว้นะครับก็จะเป็น แบบขี้เถ้า นะที่กองอยู่ด้านนี้เลยครับ หญ้าเมื่อ2 เดือนก่อนเยอะเกินไป เราใช้แล้วก็ยังเยอะอยู่ก็เลยเอามาเผาทำขี้เถ้า ไว้ใส่แปลงผักนะครับก็ใส่ปุ๋ยคอกด้วยใส่ขี้เถ้าด้วย แล้วก็จะพรวนดินอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็น่าจะพร้อมปลูก ทั้ง4แปลงเลย ครับ เดี๋ยวผมถอยหลังนิดนึง เนี่ยครับ โครงการของเราก็ลุล่วงไปได้ด้วยดีครับค่อยๆเป็นค่อยไป ด้านซ้ายมือที่เห็นแถวยาวๆก็เป็นตะไคร้ที่ปลูกเมื่อวันก่อนนะครับ ตรงปลายตรงนู้นก็จะเป็นข่าที่ปลูกไปเมื่อช่วงเดือนวันก่อนเหมือนกันวันก่อนๆนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ การทำแปลงผักมือใหม่ แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ